วันนี้เอมจะมาทำกาแฟตุรกีค่ะ ให้อ่าครอบครัวของเอมได้ลองชิมนะคะ ว่ากาแฟตุรกีมีรสชาติเป็นยังไง อันนี้เป็นกุหลาบ
มันเป็นเหมือนกาแฟเปรี้ยวพี่จะบอกให้กาแฟเปรี้ยวเข้มข้น
กาแฟเปรี้ยวเข้มข้น อืม อร่อย หนึบหนึบ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเอมอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ <laughs> ทุกคนเห็นไหมคะ วันนี้เอมจะมาทำกาแฟตุรกีค่ะ ให้อ่าครอบครัวของเอมได้ลองชิมนะคะ ว่ากาแฟตุรกีมีรสชาติเป็นยังไง แล้วเราไม่ได้เสิร์ฟแค่กาแฟอย่างเดียวค่ะ ทุกคนค่ะ เอมเตรียมนี่มาด้วยค่ะ บักลาวาค่ะ ทุกคนนี่ แต่เป็นแบบบักลาวาน้อยนะ <laughs> แล้วก็ไม่พอค่ะ จะต้องมีเป็นโลคุมด้วยค่ะ Turkish Delight เอมสั่งมาจาก อันนี้คือลองชิมไปแล้ว <laughs> ที่มันโบโบไปค่ะ ค่ะ เอมสั่งมาจากอ่าพี่คนไทยที่เขารับพรีออเดอร์มานะคะ คือเราอยู่ไทยถึงตัวอยู่ไทย ก็มีเขาเรียกว่าอะไร ใจก็อยู่ตุรกีได้ค่ะ เราก็มีแบบว่าอ่าขนมของตุรกีกินได้เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ โอเค นั้นเดี๋ยว วันนี้สะใภ้ตุรกีอย่างเราต้องมาชงกาแฟตุรกีให้ครอบครัวไทยได้กินได้ชิมนะคะ
แล้วก็จะ อันนี้เป็นกุหลาบ อร่อยนะอิมลองชิมแล้ว อันนี้ก็เป็นพิตาชิโอ ไส้มันเป็นแบบเหมือนช็อกโกแลตปะอืมอันนี้เป็นส้มค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นทับทิม <laughs> พี่ยังจำได้เป็นทับทิม หนูนึกว่าเออพี่บอกอร่อยป่ะอันเนี้ยกลิ่นหอม อืมจัดไปจ้ะไปหนึ่ง อันนี้ต้องถอดออกไหมอ่ะ ต้องไหมหรือต้อง ถอดเลยเอามาแตกนะแตกจะกินทั้งที เหมือนขนมกระดกกระแดกไงไม่รู้ว่าพี่ยิ้ม บักลาวาจำเป็นนะคะทุกคนค่ะ อืม
ทุกคนคะ อันนี้คือแก้วเอ็มเอามาจากตุรกี ไม่ใช่สิ นุชชันซื้อมาให้จากตุรกี แต่เราก็ตอนนี้หาจานรองไม่ได้ มันก็เหลือแต่แก้วเนาะ เหลือแค่สามใบ แล้วก็หม้อนี้ก็ซื้อมานานแล้ว นุชชันซื้อมาให้ แล้วกาแฟนี้เอ็มก็เอามาจากตุรกีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้สะใภ้ตุรกีอย่างเราก็ต้องใส่น้ำไปก่อน เอ็มก็ไม่ค่อยโปรนะ ไม่ค่อยชงกาแฟด้วย ให้ชงชาง่ายกว่า แล้วก็ กาแฟค่ะ อืม อืม คนค่ะ อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ติดดมอีก มาค่ะทุกคน อ่า ไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่ะ ตั้งไปค่ะ
มาจากตุรกีแท้ว่ะ
แท้ดิพ่อ Made in ตุรกี
แต่ว่าเราชิมดูก่อนนี่ว่ามันอร่อยไหม
พ่อแซวเวอร์
กินกินกาแฟซองมันใช้ได้แต่ว่ากาแฟนี่มันเรื่องได้เรื่องเปล่า
กาแฟซอง
เออกาแฟซอง
อ๋อ พ่อกินกาแฟสตาร์บัคบอกอร่อย
เออใช้ได้ มันมันคล้ายๆมันกลมกล่อมไงมันไม่หวานมาก
Pas de soleil, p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 as de soleil.
กินไม่ลงอันเนี้ย
อะไรอ่ะ อื่นๆเหรอ
อืม
นอนเพิ่งตื่นใช่ไหม
อืมว่าหมอจามเพิ่งตื่น
เอ้าแล้วเขาใส่นมตอน
เขาไม่ได้ฟังเลย
มันกินแล้วมันเป็นยังไง
ใช่ใช่
ยังเขาทำทำถ่ายทำ
บ้าง
ขมกับหวานไม่ตัดกัน
มันตัดกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันหวานหอมจากขนมไง
อืมใช่
เนี่ยทีแรกอ่ะเขาใส่เวลาชงไปอ่ะเขาต้องใส่น้ำตาลไปก็ได้ถ้าเกิดคนชอบหวานใช่ไหมคะ
อ๋อฮะ
ใช่ แต่หนูไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปแต่บาง
อร่อยอันนี้แบบอันนี้อร่อย
อันนี้กาแฟเพียวๆกาแฟล้วนๆนะนะ
หนูกินหนูแบบกินเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ เราแค่ใส่น้ำเท่าแก้วค่ะ
ทำของกินได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ใส่น้ำเท่าแก้วใส่กาแฟไปช้อนกว่า
เออ
แล้วเราก็ทำแบบต้มให้มันไปฟองขึ้น พอฟองขึ้นปุ๊บเราก็ตักฟองออกมาก่อน
อ๋อ
พอแล้วเดือดปุบๆแล้วก็เท แล้วมันจะมีกากก้นแก้วค่ะ เวลาเวลาเรากินเสร็จแล้วอ่ะเขาเขาจะคว่ำใส่จานอ่ะ
อืม
จานรองอ่ะ เพื่อที่จะทำนาย เพื่อที่จะทำนายดวงชะตา
นายมันคืออะไรเนี่ยอ๋อเหรอทำนายดวงชะตา
ใช่ แต่หนูอ่ะดู
ทำนายงงเลย
ใช่ค่ะ เขาจะดูที่คาบแก้วอ่ะ แต่หนูอ่ะดูไม่เป็นหรอก
อืม
อืม
ทำไมมีตะกอนอ่ะ
ใช่ มันจะเป็นตะกอนแล้วเราคว่ำตรง
ตะกอนก้นแก้วเนี่ยเมื่อกี้ไงที่อธิบาย
ใช่
อืม มันเป็นเหมือนกาแฟเปรี้ยวพี่บอกให้กาแฟเปรี้ยวเข้มข้น
กาแฟเปรี้ยวเข้มข้น อืม
เหมือนเป็นเหมือนกาแฟคั่วอ่อนนะนะ
ใช่ครับแต่มันจะ
อืม
อืมแต่แต่มันจะเข้มรสชาติมันจะไม่อ่อนเหมือนกาแฟคั่วอ่อน
แต่มันแบบ ใช่ใช่ครับใช่มันไม่เหมือน
อ่า
กาแฟไทยอ่ะไอ้กาแฟคั่วอ่อนน่ะเนี่ย
อ๋อ
มันเปรี้ยวๆแต่ว่ามันแบบมันไม่ใช่เหมือนกาแฟที่เป็นใช่มันเข้ม
อืม แต่มันเข้มอ่ะ
อืม
คือไม่ขมอ่ะเขาเรียกไม่ขมแต่มันเข้มข้นใช่
แต่ของเรา อืมแต่ถ้าของเรา ถ้าอ่อนกาแฟคั่วอ่อนมันมันจะบางเลย
แต่ถ้าเกิดกินกับนมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ขอลองครับ
ลอง
กินกิน
อ๋อ หนูเวลากับนมใช่ไหม
ไม่
หนูจะหนูจะต้ม
กินยังไง อ๋อเหรอไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องหรอก
ต้มนม ใช่ค่ะ
นึกว่าเอานมมาเท
เรียกว่าเอานมใส่ได้
อ่า
ใส่นี่
เลย
เทเลยนี่ก็เทกินมาเลย
เหมือนเหมือนพ่อเทเมื่อกี้
อ่ะ
เออเทเลย
พอกินแล้วมันจะจะเป็นกาก
มันเป็นกากไงพ่อกินไม่
หากินไม่รู้
เออ
ได้แล้วเนี่ย
กินนม
มันกินไม่ได้แล้ว
ไป ครั้งนี้ซื้อห่อเพราะมันเล็กอะ
มันก็มันก็จะได้แค่นั้น
มันก็เหลือนี่มัน
ครั้งหน้าซื้อห่อเล็ก
เขาถึงนิยมกินแบบแก้วเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
แต่ว่าถึงว่ามันกินไอ้นี่หวานจัดแล้วมากินไก่เนี่ยขมๆมันก็เลยตัดกัน
ใช่
ขนมมันอร่อย
อืม
แต่เพอเอิญขนมมันหอม
เพราะขนมมันหวานเลยอ่ะใช่ใช่
ใช่
หอมกุหลาบหอมอะไรแบบเนี้ย
หวาน
ใช่ค่ะ มันมีทั้งพิสตาชิโอกุหลาบอะไรเงี้ยแต่เออปังอันเนี้ยปังลองกินดิ
อืมกินขนม
เดี๋ยวกินอยู่แล้วจ้ะมีแค่เนี้ย
จะหมดแล้วพี่ยิ้มกินจะหมดแล้ว
โอ้โหกากมัน
ไม่เชื่อหรอกมันง่ายเนี่ย
ใช่กากมันเยอะค่ะ มันก็เลย
อืม
ทำให้เขา
เหมือนแบบ
อ่า
เชื่อเลย
ดิฟไม่ได้
เหลือแต่กระหล่ำข้างล่างไว้ให้นะ
ทำให้เขาเชื่อ
อุ้ยแน่ใจเหรอ อันนี้เหรอ อันนี้เป็นการชิมครั้งแรก
อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
อืม อร่อย หนึบหนึบ เราก็ถั่วมันถั่วอะไรอ่ะ อร่อย
ปังกินอะไรอ่ะ
เอาตัวอันเนี้ย
ทับทิม
ทับทิมบ้านหรือว่ากุหลาบพี่ยิ้ม
ปังกินทับทิม
อืมอืม อืม
มันกลิ่นหอมมากอะ
ไม่มีกาแฟให้ชิมหรอ
หอมในปากปะ ไม่มีกาแฟให้ชิมแล้ว
หอม
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
อันนี้นะคะ
อันนี้อันนี้อันนะคะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะคะ
ทั้งที่ไม่ต้องรู้ว่าเป็นอะไรนะคะ อืมพิมพ์มาก
อื ม
ลิ้มรสด้วยเหรอ
เหมือนกินมัชเมลโล่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
กินมัชเมลโล่เหรอสีอะไรอ่ะสีขาวเหรอ
ไม่เชื่อ สีเขียว
แล้วก็มีถั่ว ไม่อ่ะ
อืม
อร่อยค่ะ เหมือนกับโรตีแบบแป้งบางๆแบบกรอบๆแล้วมีถั่วแบบ อืม
กรอบๆปะ <laughs> หรือว่าจะกินรังนก
อันนี้
อืม
อืมอันนี้หนูยังไม่เคยชิม
เออ
ใจสั่นนะอาจารย์นะ ใจสั่นเลย
โอ้โหมันเข็ม
มันก็เอาเรื่องกันนะ
ของมันเข้มอ่ะ
เอาเรื่องเหมือนกัน
เดี๋ยวลองแอน เออเนี่ย
เอาพ่อพ่อชอบจ้า
เอาเรื่องกันนะ
อันนี้เป็นไงบ้างปัง
อืม
อันนี้มัน อ้าวอย่างนี้เราต้องทำแล้วป่ะปังต้องทำแล้วป่ะ
ตกลงเขาคิดค่ารั้วกี่บาท
อืม
สี่หมื่นห้าครับ
อันนี้ดี
รวมประตูหมดทุกอย่าง
ดีเหรอ
อืม
ดีจริงๆ
ไม่แพงอาจารย์
ถึงว่าไหมพ่อกินไปตั้งสองอัน
เจ้าแรกเล่นผมไป
อันนี้ดีอ่ะ
เออ
ไอ้ตรงรังนกมันอะแป้งหรือเป็นหมี่อ่ะ
แต่ผมเลยไม่เอาเลยผมเล่นเนี่ยเจ้าที่สิบ
โอเคเสร็จแล้วก็
เหรอ
พร้อมประตูพร้อมทุก
สัดส่วนเนี่ย
เอ้ยเลิศอ่ะ
อย่างเลย
เออ
โอเค
อืม
พร้อมรางพร้อมอะไร ทุกอย่างเป็นสัด
thank you.